คุณจตุพรค่ะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมตามที่คุณจตุพรบอก บอกว่าให้จับตาดูว่าผลวันนี้จะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าอัยการมีคำสั่งให้ฟ้อง แต่คุณทักษิณมาไม่ได้ติดโควิดซะก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอนำตัวอีกครั้งหนึ่งนัดวันที่ สิบแปด มิถุนายน เดี๋ยวจะพาตัวไปสั่งฟ้องที่ศาล พอหวยออกแบบนี้วิเคราะห์ยังไงคะ
คือคุกนี่ไม่ติด
เออ
แต่มันติดโควิด <laughs> ทีนี้เนี่ย คือแม้ว่าจะติดจริง
ค่ะ
คนก็ไม่เชื่อ
อืม
เออไม่เชื่อไม่เชื่อ
เพราะว่า คนเข้าใจเรื่องคำว่าป่วยการเมือง เพราะความเป็นจริงในแวดวง ข่าวลือ เรื่องการสั่งฟ้องทั้งสองคดี
ค่ะ
แล้วคัดค้านการประกันตัวอย่างที่พี่นกเขาว่าเนี่ย
อืม
เนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่เคยหลบหนีคดีนี้
อืม
นะครับ มันก็จะกลายเป็นเหตุ
คือเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ใช่เรื่องหลบหนีอย่างเดียวนะ
อืม
ต้องบอกว่ามีพฤติกรรมแบบเนี้ยสุ่มเสี่ยงแบบเนี้ยหลายครั้งหลายหน
ค่ะอ๋อ
ต่างกรรมต่างวาระ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การไม่ปรากฏตัวในวันนี้เนี่ยทั้งที่แข็งแรงทุกวัน นะครับเอาละนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ป่วยจริงก็หาคนเชื่อยาก
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้น ไฟเขียวเก้าเดือน
อืม
บัดนี้ ทางอัยการสูงสุดได้ไปตัดสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็คือว่าไฟเขียวมันไม่มีอยู่จริงกันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าได้ถูกนำมาใช้ถูกนำมากล่าวอ้าง
อืม
จากนี้ไปเนี่ยนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมาย ว่าจะถึงวันที่สิบแปด ว่าจะต้องแลกเรื่องอะไร
ค่ะ
มีเรื่องเดียวที่แลกได้ ก็คือตำแหน่งของเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ก็เอาเอาพิชิตไปแล้วเนี่ยไม่พอ
อืม
อ่ะ
พิชิตไม่พอต้องเหลือเศรษฐาเลยนะ
เพราะว่าข้อตกลงเป็นเรื่องเศรษฐาไง
ค่ะ
เออ
คือพิชิตมีร้อยพิชิตก็ไม่มีความหมาย
ใช่
นะครับสาระสำคัญก็คืออยู่ที่ทางเศรษฐาทวีสิน แม้ว่าไปได้คนที่ นะครับ ไม่มียางอาย นะครับ
<laughs>
คือเป็นเป็นคนที่นายกทักษิณเขาใช้คำว่าน่ารังเกียจเศรษฐาบอกว่าไม่มียางอาย
ไม่มียางอายค่ะ
ภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกไม่มียางอาย
อืม
นะครับบางคนก็บอกว่าอัปยศ
ค่ะ
อืม
สารพัดนั่นคือคุณสมบัติ แล้วทีนี้เนี่ย คนที่ต้องฟอกไต สัปดาห์ละเจ็ดวันก็คือว่าฟอกไตทุกวัน
อืม
สามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย ไม่มีวันไหนไม่ฟอกไตวันละสิบชั่วโมง
โอ้โห
กล้ามเนื้อก็อ่อนแรงบางช่วงบางเวลานี่ต้องเอาสกอตเทปปิดเนี่ย
อืม
ไม่งั้นตาก็จะปิด มันพิศวาสอะไรเศรษฐาทวีสินถึงขนาดนี้
อืม
เหมือนหนึ่งร้อยห้าสิบสองสว นะครับ ซึ่งก็ถูกด่ากราดว่าไม่จะไม่ร่วมมือกันเด็ดขาดมาโหวตให้เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดมาไม่ใช่เรื่องธรรมดา
อืม
แต่เป็นเรื่องที่สร้างความน่ากลัวไหวหวั่น นะครับและก็เห็นว่ามันต้องมีอาอาหมอผีสักคน นะครับที่จะมาแก้เรื่องราวแต่ทั้งหมดเองนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะไปตกลงและกลับมาและเข้ามาอย่างง่ายดาย
ค่ะ
เพราะความสัมพันธ์ระหว่างวิษณุเครืองามกับอดีตนายกทักษิณเนี่ย เคยเป็นรองนายกมาเหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าก่อนยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า
ค่ะ
เขาลาออกก่อนนะ
นกรู้
นะครับ วิษณุรู้
อืม
หลังจากพลเอกสนธิบุญยรัตกรินเนี่ยยึดอำนาจ ก็มาเป็นสนช
สนช
การยึดอำนาจยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในคณะคสช เป็นรองนายกมาเก้าปีเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าสามปอไม่เห็นชอบด้วย คนต้องฟอกไต วันละสิบชั่วโมง
อืม
เรื่องอะไร จะต้องแบกสังขารมารับในตำแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ขนาดเลขาเนี่ยนะครับคณะคณะรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่ากำลังไปตรวจดูกฎหมายหาช่องทางทางทางกฎหมายว่าจะใช้กฎหมายอะไรในการแต่งตั้ง
อืม
เพราะตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับมันต้องหลีกคำสาบานตน
ใช่
อืม
นะครับว่าเคยประกาศอะไรกันเอาไว้เนี่ย ก็เป็นตำแหน่งที่ไม่เคยมี และคนที่เป็นรองนายกประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีนะครับเป็นผู้ยิ่งใหญ่เนติบริกร มารับตำแหน่งที่ หากฎหมายไม่เจอ
อืม
และที่สำคัญ พรุ่งนี้ก็เข้าไปนั่งในที่ประชุมครม.นะ
ค่ะ
ปัญหาคือว่าเขามาทำอะไร
อืม
ชุดล่วงหน้าไหม
<laughs>
เอาเอาพี่นกเขามัน
ปฏิบัติการส่วนหน้า
จะหาอะไรอีกเอาฟอกไตวันละสิบชั่วโมง
เออ
นะครับฟอกไตนี่เพลียมากมีคนฟอกไตนี่นานมากอาการหนักมาก
ค่ะ
ทอสังขารมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่า ภารกิจที่แท้จริง คืออะไร
เอาเอาว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องการเข้ามาแก้คดีอ่ะ
อืม
มัน
ไม่ใช่เรื่องมาตอบกฤษฎีกา
ไม่ใช่ภารกิจนายเศรษฐา
อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ที่บ้านก็ได้
ค่ะ
เออ
ก็ไปหาที่บ้านได้เนี่ย
อ่า
แต่ว่าการเข้ามาอย่างมีนัยยะสำคัญมันก็เป็น นะครับมันก็เป็นเป็นทางถอยทางหนึ่ง นะครับที่ถูกวางดูเหมือนว่าเห็นไหมว่าเตรียมทางถอยกันไว้แล้ว เพียงแต่ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากว่าในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ย มีการเบี้ยวดิว
อืม
เป็นระยะระยะ หลายเรื่องเป็นการล้ำเส้น
ค่ะ
และสร้างความเสียหายไปทุกหย่อมย่า ดังนั้นเนี่ยนะครับใครก็ไม่ไปกล้ายุ่ง เพราะมันมีเรื่องถูกกล่าวอ้างเรื่องไฟเขียวมาโดยตลอด
ค่ะ
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ วันที่สิบแปดเนี่ย
มิถุนาค่ะ
มิถุนาสิบแปดมิถุนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าเศรษฐาไม่ลาออก
อืม
ผมไม่เชื่อว่า นายกทักษิณจะไปนะ
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ก่อนไหมคะ ก่อนจะเดินทางไปจนถึง สิบแปด มิถุนา
คือจากนี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนาเนี่ย
ตั้งแต่วันเนี้ย ค่ะ
คือถ้าเศรษฐายังนั่งอยู่ในตำแหน่งนายกเนี่ย
คุณทักษิณไม่ไป
จะไม่เห็นนายกทักษิณที่อัยการหรือที่ศาลอาญา
อาจจะป่วยต่อ หรือไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
คิดเอาเอง
ก็อาจจะอาจจะมีช่องทางเลื่อนได้อีกสักครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเจ็ดวันสิบห้าวันอะไร
อ๋อ ขยายได้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่ใช่ขยายแต่ว่ายื่นเข้าไปแล้วอัยการสูงสุดเขาพิจารณา
อืม
แต่ว่าถ้าเขาไม่เชื่อเนี่ยเขาก็จะออกหมายจับไง
อืม เพราะว่ารอบนี้จริงๆขออัยการเป็นวันที่ ยี่สิบ กว่าด้วยซ้ำอ่า
ยี่สิบห้า
แต่ว่าอัยการนัดเป็น สิบแปด
คือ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 รอบนี้ต้องถือว่า ต้องถือว่าเขาขอครั้งแรกนะเพราะรอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขา
ค่ะ
เขาไปยื่น ยื่นไอ้ร้องขอความเป็นธรรม
อ่าขอความเป็นธรรมค่ะ
ใช่ไหมยื่นขอความเป็นธรรมทีนี้พอพอจะฟังคำสั่งเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาก็ถือว่าเขาขอขอครั้งแรก
อ๋อ
เขาขอครั้งแรกในการฟังคำสั่งใช่ไหมตอนนี้ตอนนี้อัยการเขาก็เอาคุณจะขอเลื่อนก็เลื่อนไปแต่อัยการก็จะอ่านคำสั่งให้คุณฟัง
ค่ะ
คืออัยการเขาก็ดักทางไงเขาก็ไม่ไปไม่ไปอ่านคำสั่ง
อืม ค่ะ
วันที่สิบแปด
อ่า
คุณจะขอเลื่อนเรื่องของคุณ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะอ่านเพราะเราทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมแต่นี้ก็จะกลายเป็นว่าหลังจากมีคำสั่งเนี่ยเขาขอเลื่อนครั้งแรก
อ่านแล้ว อืม ค่ะ อืม
เขาขอเลื่อนครั้งแรกแต่ว่า ก็ เหตุเนี่ยมันมองเห็นอยู่แล้วนะว่ามันเหตุที่ขอเลื่อนเนี่ยมันมีระยะเวลาสิ้นสุดแล้วก็ให้เผื่อไปแล้ว
ค่ะ
เหตุที่อ้างมาเนี่ยมันมีระยะเวลาสิ้นสุดตามคำสั่งแพทย์เนี่ยคือไม่เกินวันที่สี่มิถุนา
อ่า
ถูกไหม
ค่ะ
อัยการเขาก็ให้เกินไปอีกเกือบ
สอง
สอง
สิบ
อาทิตย์
อาทิตย์
กว่าวันค่ะ
สองอาทิตย์
เออนั่นนะ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ว่าคราวหน้าเนี่ยคุณจะขอแบบเดิมหรือเปล่าหรือคุณจะอ้างเหตุอะไร แล้วอัยการเขาจะฟังไหมหรือเขาจะมีการไปให้เกิดกระบวนการออกหมายจับ
อืม อื
อะไรต่างๆแบบนั้น
มอ่ะรอดูค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ย คือความที่ไม่ชัวร์เนี่ย และไม่ชัวร์ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการให้ได้ยินด้วยนะ เพื่อจะให้ตัดสินใจ ว่า ว่าจะต้องเลือกเลือกอย่างไร
แต่ว่าแต่ว่าในกระบวนการเรื่องพวกนี้ในเมืองไทยก็ต้องยอมรับนะว่ามันไม่มีความลับนะ
ค่ะ
เราก็พอเราก็พอรู้อะเมื่อวานว่าเขาเขาเขาสั่งฟ้อง
อืม แล้วเห็นว่าอัยการมีคำสั่งตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด
คือคือคืออย่างไรก็ตามเนี่ย
ยี่สิบแปดป่วยยี่สิบเก้าฟัง ค่ะ
นะครับ เรื่องนี้อย่างไรก็ได้ยิน
อืม
และก็ก็จึงเป็นเหตุ
ค่ะ
อย่างเพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้ถ้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก็ถูกขังนะ
อ่า
เพราะว่ามีพฤติกรรมซ้ำๆและก็เคยหลบหนีคดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวเองก็จ้องย่อมรู้แก่ใจว่าการเข้ามาประเทศไทยนี่ไปตกลงเรื่องอะไร
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า ไปหักอะไรไกลกันเนี่ยทั้งที่ไม่เกี่ยวกับประชาชนนี่ต้องพูดกันอีกครั้งนึง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ให้ติดตามความโกลาหลวันนี้ก็เห็นภาพที่ปรากฏเป็นข่าว นะครับว่าไม่ได้มีความนิ่งเลยเพราะว่าไอ้ที่สร้างความแข็งแรงก่อนหน้านี้เนี่ย มันปรากฏว่ามันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
ใช่
อืม
นะครับวันนี้สัญญาณสัญญาณนี่คือเป็นการหักสัญญาณเลย
ก็วันนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นเสาอากาศนี่ก็หักถ้าเป็นไฟเขียวก็ทุบแตกอ่ะ
ใช่วันนี้หลายภาพนี่เห็นชัดแล้วนะ
อืม ค่ะ
เห็นชัดเลยว่าแต่ละคนนี่รู้สึกมีจิตสำนึกกับบ้านเมืองยังไง
อ่า
อืม
แล้วก็ทำอะไรกันแล้ววันนี้เห็นวันนี้ผมอยากให้ประชาชนมองเรื่องไฟเขียว
ค่ะ
วันนี้ถ้ามองไล่เรียงกันมาเนี่ย คุณจะเลิกเชื่อเลิกจินตนาการที่พวกเขาว่าเลยว่าไปเชื่อมโยงกับเรื่องสถาบันเรื่องอะไรไม่มี
อืม
เรื่องของพวกมันล้วนๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ให้ดูวันที่สิบแปดอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าระหว่างนี้ความเป็นจริงเศรษฐาในคดีในเรื่องศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ใช่ง่ายที่จะรอดนะ
ค่ะ
นะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งอะประเด็นกฎหมายเนี่ยอ้าวพี่น้องไปอ่านกฎหมายดู
ค่ะ
ประเด็นรัฐศาสตร์เนี่ยก็คือเพื่อให้การปกครองประชาธิปไตยเนี่ยมีความสมบูรณ์มีความศักดิ์สิทธิ์มีสภาพบังคับเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงและเป็นเป็นเรื่องที่วางมาตรการให้ได้ให้ได้คุณสมบัติบุคคลเพื่อจะนำพาบ้านเมืองประชาธิปไตยไปให้รอด
อืม
นิติศาสตร์ไปไม่รอดนะ
อืม
รัฐศาสตร์ไปไม่รอด
ค่ะ
สังคมเป็นความต้องการของสังคมอย่างยิ่งในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริต องค์ประกอบศาลรัฐธรรมนูญนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านสังคม
อืม
สามด้านครบทุกด้าน
ครบถ้วนหมด
ค่ะ
ไม่มีทางรอด
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือไปก็สองแบบ
อืม
จะไปแบบเครื่องเส้น ให้กับเจ้าของพรรคเขา ไปเป็นใบเบิกทาง
อืม
นะครับหรือว่าจะไปโดยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เพราะความจริงก็ต้องรู้ว่าผลร้ายถัดจากนั้นไปนี่มันคนละเรื่องกัน
อ๋ออันนี้อันนี้ฉากนี่ต่างกันเยอะ
ฉากต่างกัน
อืม
คือถ้ารู้ว่าต้องไปอยู่แล้วเนี่ย ไปเสียเองเนี่ยมันจะดีกว่า
ค่ะ
แต่ไปเพราะถูกถีบให้ไปเนี่ย นะครับโดยการตัดสินคำวินิจฉัยเนี่ย
ค่ะ
และก็คำวินิจฉัยไปผูกพันกับทุกองค์กรทีนี้เรื่องมันจะไม่หยุดเท่านี้
อืม
และแต่ละเรื่องก็จะประเดประดัง
อืม
คือความเป็นเศรษฐาทวีสินนี่ก็แปลกเหมือนเรื่องกรณีสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ทำไปก่อนแล้วถามทีหลังนะ คือปัญหามันต้องถามก่อนไหม คือปัญหาจะจะรู้สึกจะอะไรก็ก็แล้วแต่
<laughs> อืม
คือไปถามทำไมอ่ะ
อืม
คือหมายความว่าทำไปแล้วแล้วถามทีหลังก็หลักหลักคิดนะรองนายกก็ไปกินข้าวสิบปีก่อนแล้วไปตรวจสอบคุณภาพทีหลัง
จริงๆผมว่าแกสับสนนะ
อ้าว
คือเรื่องโจ๊กมันมีสองเรื่อง
อ่า
ค่ะ
คือเรื่องถูกแจ้งความดำเนินคดีอาญา
ค่ะ
อ่า
กับเรื่องตั้งถูกกรรมการสอบ
ตั้งกรรมการสอบ
อ่า
ถูกป่ะ
ค่ะ
อืม
ประเด็นปัญหาก็คือว่า อันเนี้ยจะจะสามารถ ทูลเกล้าให้มีพระบรมราชโองการว่าให้พ้นเลยได้ป่ะ
อา ถอดยศให้พ้นค่ะ
ก็ไม่ต้องถามก็คือมันขอไม่ได้
อา ค่ะ
เพราะว่ากระบวนการสอบสวนมันยังไม่สิ้นสุดยัง
ยังไม่จบ
อืม
ไม่สิ้นกระแสความแต่มันเป็นการให้ลาออกจากการถูกดำเนินคดี
อืม ค่ะ ออกไว้ก่อน อา
ถูกไหมฉะนั้นไม่ต้องคิดเรื่องว่าไปทูลเกล้าเพื่อจะให้มีพระบรมราชโองการคุณไป หลอน
ค่ะ
คือความความที่
คิดจนหลอน
<laughs>
ว่าพอลงมือไปแล้วไง
เออคิดจนหลอนน่ะ
อืม อืม
คือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับกฤษฎีกาอย่างไรก็เป็นที่ปรึกษาของ นายของรัฐบาลอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับและก็เข้าประชุมครม.ทุกครั้งในแต่ละเรื่องก็โดยฉับพลันอยู่แล้ว
แต่รอบนี้ก็คำถามก็ก็ก็ไปตั้งคำถามให้ให้เขาตอบอย่างนั้นนะ
ค่ะ
เออไปตั้งคำถามให้เขาตอบ
ก็คือหมายความว่าก็หลักการบริหารที่มันประหลาดเนี่ย
อืม
คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับ การจะลงมือในแต่ละเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเนี่ย
อืม
มันต้องชัดเจนซะก่อน
อืม
ซึ่งไม่ได้เสียเวลาเลย
ค่ะ
นะครับที่จะมีคณะซึ่งกฤษฎีกาเนี่ยเขาก็ทำได้เรื่องได้ฉับพลันทันด่วนอยู่แล้ว แล้วก็มีทีมฝ่ายกฎหมายส่วนต่างๆแต่ว่าไอ้ระบบการบริหารที่มันลักลั่น
อืม อืม
เหมือนความไม่เข้าใจตอนรัฐมนตรีช่วยกฤษดาลาออกให้กลับไปคิดคืนมันมีที่ไหนการเมือง
เออ เออ
เห็นไหม
บางคนก็บอกว่า ก็นี่ไงถึงได้เอาคุณวิษณุมาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
คือปัญหาว่ามันต้องฟอกไตวันละสิบชั่วโมงอะ
<chuckles>
ทีนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเราเองต้องดูฉากทัศน์กรณีนี้นี่ นะครับคือกรณีของคุณวิษณุเนี่ย มันไม่ต่างกับกรณีที่ปรึกษากับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะ
ใช่ใช่
เพียงแต่ว่าตัวตนของวิษณุเนี่ยเขาเหนือกว่ามาก
ค่ะ
ถ้าเขาไม่มีภารกิจเขาไม่มารับตำแหน่งกระจอกงอกง่อยขนาดนี้หรอกตำแหน่งที่ไม่เคยอยู่ในสารบบ
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับจังหวะต่อไปเนี่ย นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามมันหนีการถูกสังเวยกันไปไม่พ้นเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้าแข็งขืนหักกันเกิดหักกันจริงก็ผลลัพธ์ก็เห็นอยู่แล้ว
อืม
นะครับมิฉะนั้นก็ต้องมามาดีกันต่อมาดีลกันต่อ
ค่ะ อา
แต่ต้องแลกเนี่ยนะครับแลกแน่นอนก็คือหนึ่งคุณเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับก็ก็คือหมายความเขาอยู่ภายใต้การควบคุม ถ้าอยากจะออกใหม่ถ้าเขาไม่ปล่อยคุณก็ออกไปไม่ได้
อืม
นะครับไอ้ไอ้นี่เรื่องเรื่องหลักสองก็คือว่าถ้าคุณจะหักกันเนี่ย ถ้าจะกล้าหักกันจริงๆนั้นมันจะระเนระนาดถัดจากนี้ไปนะ เพียงแค่กลับเข้าเรือนจำรอบนี้เนี่ยนะครับไม่ให้ประกันตัวเนี่ย หนังคนละม้วนนะเพราะสิ่งที่เขากลัวตลอดชีวิตคือการเข้าคุกนะ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการไม่ติดคุกสักวันเนี่ยนะโควิดจะติดกี่ครั้งก็ได้
อืม
แต่คุกจะไม่จะไม่ติด
อืม
แต่ว่า
นะครับเพราะฉะนั้น
เออโทษทีแต่ว่าถ้าเขา
อ่ะ
ถ้าเขาไม่ให้ประกันตัวเอาเข้าคุกเนี่ย พี่น้องประชาชนก็จะเห็นฉากฉากกวนอีกนะ
ค่ะ
เพราะว่า ไอ้ราชทัณฑ์เนี่ยพอมันพอมันพอศาลสั่งไม่ให้ประกันใช่ไหม เสร็จแล้วมันพ้นหน้าศาลไง
ค่ะ
อำนาจศาลเราจะเรื่องคดีไอ้นี่ก็มีหน้าที่ไอ้นี่เอาไปเข้าคุก
อืม
ไอ้ระเบียบที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็อาจจะพาเนี่ยไปคุมตัวที่อื่นก็ได้
อ
ไม่ต้อืงควบคุมในเรือนจำอีกก็ได้ไปควบคุมที่บ้านอีกก็ได้แต่ว่าทักษิณจะทนได้ป่ะไม่รู้นะแต่ว่า
ม อืมชั้นสิบสี่ ค่ะ
แต่ว่าไอ้แบบเนี้ยนี่เขาก็เตรียมช่องทางเขาไว้แล้วเหมือนกันเออ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย
แต่ว่าก็อีกแค่สามเดือนใช่ไหมคะที่จะพ้นโทษในระหว่างพัก
คือไม่คนละเรื่องกันนะไอ้นี่ก็เรื่องนี้ถอนประกันไอ้นู่นก็คือการพัก๋โทษนะ
อ๋อ อ อ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ต้องไม่ลืมว่าพอไฟเขียวมันดับที่อัยการแล้วเนี่ย
เออ เออ
ราชทัณฑ์จะกล้า
บางครั้งเดี๋ยวไฟดับกันเลย
อืม
ไฟดับเวลามันดับเวลามันดับมันดับเรียงกันมาเนี่ย
อ่ะ
เออเออ
นะครับก็คือหมายความตอนแรกเขียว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 
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่พอมันเริ่มดับปุ๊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 บมาเนี่ย หาความกล้ายากมาก
อืม
เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ คนที่รู้จักคุกดีที่สุดก็คือคนในราชทัณฑ์นะ นะครับและก็ไม่ได้หมายความว่า ในอดีตเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็จำนวนพอสมควรนะที่ติดคุกในแต่ละเรื่องราว ผมเองก็เห็นว่าถ้า ถ้าเห็นสัญญาณวันนี้เนี่ย แม้ว่าจะอยากจะทำอยากจะอะไรอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ง่ายถึงทีเดียว
อืม
ยกเว้นว่ามันต้องกินดีหมีมา เยอะจริงๆนะครับและจะได้ใช้ความกล้าหาญอย่างนั้น
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่า ถ้าอัยการ สั่งฟ้องคัดค้านการประกันศาลไม่อนุญาต ราชราชทัณฑ์หรือจะกล้าเพราะเห็นแล้วว่าไฟมันดับมาเรียงรายรายทางไง
อืม
ใช่
นะครับเพราะว่า ถ้าตัวเองไปทำในตัวเองก็จะโดนซะเอง
ค่ะ
ซึ่งความจริงขนาดนี้ก็วิตกเพราะว่า แพทย์สี่รายที่ถูกแพทยสภาสอบอยู่เนี่ยมันจะลามหมดนะ
อืม
นะครับจากเรื่องแพทย์มันก็จะลามไปส่วนอื่นๆมากมาย
ค่ะ
คือผมว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยคือในวงเนี้ยมันยังไงมันก็ต้องต้องดิวกันอยู่
อืม
แต่ว่าก็เป็นการสั่งสอนว่าไอ้ที่เบี้ยวหักดิวก็ต้องโดนกันแบบนี้ไง
ใช่
อืม
ถ้าอยากถ้าอยากจะไม่มีปัญหาก็ให้ทำตามที่ตกลง
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ทำตามที่ตกลงวันที่สิบแปดก็
แต่พวกนี้มันก็มันก็อาจจะแบบนี้พอมันกินเนื้อกันไปกันมาแล้วเดี๋ยวมันก็กินกันใหม่อีกอ่ะมันไม่มีใครเลิกเลยชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้เนี่ยผมว่า
ก็รู้ปลายทาง
ผม ผมมาสั่งสอนทักษิณแค่นี้ไม่พอนะ
อ่า
เพราะยังไง ไอ้นี่เนี่ยมันก็ยังมันมันก็สู้แหละแต่ว่ารูปแบบจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าสู้มันสู้แน่
ค่ะ อืม ค่ะ
คือคือปัญหาว่าพอหลังวันหลังจากวันนี้ไป
ค่ะ
นะครับลองดูว่าเอาเป็นโควิดกี่วันหายก่อนเอาโผล่มายังไง
อืม อืมก็ตามคำแนะนำหมอก็เจ็ดวัน
นะครับแล้วก็ วันที่สิบแปดผมว่าเป็นการวัดใจที่สุด
ค่ะ คุณจตุพรคะจากวันนี้ไปจนถึงสิบแปดเนี่ยคือถือว่ายังมีเวลาเยอะมาก
ก็เยอะเลย
หลายคนบอกว่า ในช่วงเวลานี้น่าจะมีการดิวกันใหม่
ก็นี่ไงก็ให้เวลาทอดเวลาดิวให้
อ่าคุณทักษิณน่าจะน่าจะเดินหน้าในการดิวใหม่อีกรอบนึง
ก็ ก็ก็นี่ไงก็ก็ทอดเวลาให้ดิวกันใหม่
อ่า
ทีนี้เนี่ยนะครับไม่มีใครใครเชื่อลมปาก
ค่ะ
ทุกอย่างมันคือการกระทำล้วนๆถัดจากนี้ไปเพราะว่าลมปากมันเชื่อถือกันไม่ได้เพราะถ้าพวกที่ถูกเบี้ยวมาครั้งหนึ่งครั้งสองยังเชื่อลมปากอยู่เนี่ย
อืม
เขาก็ต้องพิจารณาว่าควรจะกินข้าวต่อไปหรือเปล่า
อืม
ไอ้พวกนี้ก็ควรจะไปกินข้าวสิบปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือการเปิดช่องดิวเนี่ยก็คือดิวครั้งนี้มันก็จะเข้มข้นว่าคุณต้องทำให้เห็น นะครับถ้าไม่ทำให้เห็นก็ไม่มีใครพร้อมที่จะเชื่อ
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าประเทศไม่ได้ประโยชน์อะไรประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับจากการไปดิวอะไรกันรอบนี้แต่ว่านี่นะครับช่องระยะเวลาเนี่ยคือความจริงวันนี้ นะครับ คือ คือการสั่งฟ้องเนี่ยมันทำให้ได้ยินก่อนไง
ใช่ใช่
อืม
นะครับเพื่อให้ตัดสินใจอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็เปิดประตูไง
ค่ะ
นะครับก็วันที่สิบแปดก็เลือกว่าจะออกนอกราชอาณาจักร
อืม
หรือว่าจะ
ป่วยต่อเลย
มาแต่ว่าถ้าเศรษฐายังไม่ไปนี่จะกล้ามาหรือเปล่า
อืม
มันก็มีหลากหลายช่องทางที่ที่จะเป็นทางเลือก
อืม
นะครับทุกทุกทางเป็นไปได้ทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่
นะครับอย่าคิดว่าไม่มีปัญญาออกออกออกจริงก็ออกได้ถ้าตั้งใจจะปล่อยเนี่ย
อืม
ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าก็เห็นว่าอยู่ไปก็มีปัญหาเนี่ย
ค่ะ
แรงกดวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับ จะแรงเหวี่ยงจากวันนี้เพื่อกำหนดทางเลือก
ใช่
อืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับถ้าไม่ถ้าอยู่ดีๆเงียบเชียบมาเลยแล้วก็ลงมือพัวเนี่ย นี่จะกลายเป็นอีกเรื่องนะวันนี้
คือคือคือเวลาเขาดีลกันเนี่ยอย่าไปคิดว่ามีเวลาเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาจะคุยกันน้อย
อ่า
สมมติเขาคุยอย่างเงี้ยวันนี้แบบนี้
อ่า
คุณจะมาคุยเขาไม่คุยหรอกเขาก็ปล่อยให้นั่งรอไป นั่งรอไป
อืม อืม
จนใกล้วันเนี่ย ใกล้ใกล้วันเนี่ยเขาจะฟังว่าคุณทำตามเดิมเปล่า
ตัดสินใจยังไงอืม
เออ เขาจะไม่มา เขาจะไม่คุยกันเยอะเขาจะไม่คุยกันเยอะมากเหมือนกับเวลา
อืม
เล่นเกมใช่ไหม
ค่ะ
สมมติเวลาเล่นเกมทหารเนี่ยจะเป็นบ่อยเอางี้แหละทหารเนี่ย
ค่ะ
คุณไปพบผบเนี่ยถ้าผบเขาไม่อยากคุณพบหรือเขาหมั่นไส้คุณเขาให้คุณนั่งรอสี่ห้าชั่วโมง
ใช่
อืม
คุณก็ไปไหนไม่ได้เลยเออคุณก็นั่งรออยู่อย่างนั้นเนี่ย
อ่า
รออึดอัดอ่ะ
ค่ะ
รออยู่อึดอัดเลยจนกว่าจะให้เขาพบเผลอวันนี้ไม่ให้เข้าด้วยพรุ่งนี้มาใหม่
<chuckles> ค่ะ อืม
เออเวลาจะมาเอาคำสั่งจากนายจะมารายงานดิวเขาก็เป็นแบบนี้
ที่จริงมันคือจิตวิทยา
อืม
ใช่
ค่ะ
ดิวก็เป็นแบบเนี้ย
นะครับ คือข่มขวัญ
อืม
อืม
เพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยนะครับคือไอ้ฝ่ายคู่ดีลมันก็ถูกข่มกันมาพอสมควร
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ ก็บอกเอาตัวเข้ามายังประเทศไทยเพื่อควบคุมตัว ตาข่ายนี้ก็ไม่มีรูลอดแต่ว่าช่วงเก้าเดือนใครอยู่ในตาข่ายวะก็เห็นไอ้นั่นเพ่นพ่านอยู่นอกตาข่ายเลย
เออเออ
นะแต่วันนี้พอสลัดตาข่ายขึ้นมาได้ก็มาคลุมใหม่
ค่ะ
ผมก็ยังเชื่อว่าเขาเขาก็ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทาง
อืม
นะครับแต่ว่าผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าเขารักตัวเองนะ
ค่ะ
นะครับคือ
ก็เลยจะสังเวย
ไม่แต่ว่าแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงที่สุดนี่
คนอื่นเงี้ยเหรอคะ
นักโทษคนนี้เนี่ยเขาทิ้งทุกอย่างเพื่อตัวเองหมดนะ
<chuckles> ค่ะ
เอาเอาผมก็พูดไปตามข้อเท็จจริงประชาชนเขาก็เคยทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
เขาเคยทำทุกอย่างถ้า
อืม
สุดท้ายต้องตัวเขาทั้งนั้น
อืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับเพราะอย่างไรเราเขาก็เห็นก็ย่อมเห็นปลายทางเศรษฐาอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ย่อมเห็นปลายทางเขา
อืม
เพราะฉะนั้นก็ดูไม่กี่วันนะครับยกเว้นจะใช้ช่องทางอะไรก็ว่ากันไป
อืม
แต่ผมว่า ทุกเรื่องเนี่ย ไม่ว่าการขยับวิษณุเครืองามเข้ามานะครับซึ่ง ซึ่งไอ้คนที่ไปตามนี่ควรจะอับอายร้ายอย่างอายยิ่งกว่าเนี่ยนะน่ารังเกียจยิ่งกว่า
ค่ะ ค่ะ
ควรจะอัปยศมากกว่าแต่ว่าก็
อืม
มันเป็นเรื่องที่ที่มันถูกกระชับมาตามลำดับ
เอาง่ายๆวิษณุเข้ามาเนี่ยเพื่อมารวบรวมกระบวนการคำสั่งหนังสือออกทั้งหมดที่เคย
อืม <chuckles>
อ่า
ทำไป
อ่า
อ่า
และกำลังจะทำอะไร
ค่ะ
อ่า
ภารกิจเขาแค่นี้
อ๋อ
อ่า แล้วก็ พรรคร่วมก็คอยดูสัญญาณ
เออ
นะ
อืม
เขามาแค่นี้แหละ
ครับเพราะเขา เพราะเพราะเขามีหน้าที่มาส่งสัญญาณ
อืม
ค่ะ
ว่าได้เวลาแล้ว
ใช่
นะครับเพราะมันไม่มีเหตุผลอย่างอื่น
อ่า
นะครับที่ที่คนที่สุขภาพอย่างเขาเนี่ย จะต้องเข้ามาในสถานการณ์แบบนี้นะครับก็
อืม
ผมว่าเนี่ยก็ต้องดูระยะเวลามันใกล้มาเต็มทีกันแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันเกิดความเสียหาย
อืม
และพอพอวันนี้เนี่ยพอวันนี้เนี่ยดัชนีการเมืองมันเปลี่ยนละ
อืม
ไอ้ที่ดิวใหญ่ๆกันมาเนี่ยนะครับหมายถึงว่าไอ้ไอ้ที่เชื่อเพราะไฟเขียวอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับมันกลายเป็นคนละเรื่องเป็นหุ้นก็หุ้นตกระเนระนาด
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าในทางการเมืองยังมีเวลาอีกประมาณยี่สิบวันนะ
ค่ะ คือคำถามที่ที่อยู่ในหัวตอนนี้ก็คือตำแหน่งนายก ของคุณเศรษฐามันมันสำคัญมากขนาดนั้นเลยเหรอถึงขนาดที่ สิบเจ็ด ปีตลอดที่ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินไทยของคุณทักษิณแล้วก็กลับมาแบบไม่ต้องติดคุกด้วยจะต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงแล้วก็ต้องมาเจอกับวันนี้เนี่ยค่ะทำไมต้องเป็นตำแหน่งนายกที่คุณเศรษฐานั่งอยู่ทั้งที่ไม่ใช่คนของตระกูลชินวัตรด้วยซ้ำไป
คือ คือเนี่ยนะครับมันเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันมา
อืม
เพราะว่ามันเป็นการดิวคู่เนี่ย เพราะว่าในช่วงที่เข้ามายังประเทศไทยมันควรจะได้รับการคุ้มครอง นะครับและก็โดยเฉพาะคนที่มาจากพรรคของตัวเอง อย่าเอาคนในครอบครัวก็เสี่ยงไป
อืม
นะครับแล้วก็เลือกตั้งก็ออกแรงอะไรกันพอสมควรนะนะครับดังนั้นนะครับพอมันตกลงกันว่าที่จะอยู่กันถึงสิ้นเดือนมีนาแล้วก็เลยเลยวางคดีนี้ไว้วันที่สิบเมษายนเผื่อขาด
อืม
แต่ก็ปรากฏว่ามีการขยายเวลาดิว นะครับแล้วก็ลำดิวมันก็เลยเถิดมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ว่า จะเอาเรื่องชะตาของตัวเองมาแลกอะไรเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่มันติดพันกันมา
อืม
และก็ถึงที่สุดเนี่ยในคณะดิวก็เห็นว่าเศรษฐาเดินเข้ามาในช่อง นะครับความจริงก็จะจัดการทักษิณ อดีตนายกทักษิณคนเดียวที่เหลือก็ล้มระเนระนาด
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องว่าไม่กล้าจะสละเศรษฐาเศรษฐาไม่ได้อยู่ในห่วงคำนึงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันเป็นภาระติดพันกันมา
อืมอืมอ่ะทีนี้หลายฝ่ายจับตาไปที่เพื่อไทยด้วยนะคะกับกรณีที่จะต้องพิจารณาโดยเฉพาะที่คนของเพื่อไทยไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการนิรโทษกรรมเนี่ยค่ะว่าดูซิว่าเพื่อไทยจะเอายังไงเพราะในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเขามีประชุมกันแล้วเดี๋ยวจะเคาะว่าจะนิรโทษให้กับคนที่กระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยหรือไม่คุณจตุพรมองประเด็นนี้ยังไงคะ
ก็นี่ไง คือเรื่องคือความจริงก็อึกอักอึกอักอึกอักนะครับ
อืม
จนกระทั่งพอมาเกิดเหตุนี้กับ กรณีของอดีตนายกทักษิณ
ค่ะ
เห็นไหมความชอบธรรมก็ จางหายไปตามลำดับ
อืม
และพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ไม่มีใครเห็นด้วยมาตั้งแต่ต้น
อ่าไม่ไม่เห็นด้วยกับนิรโทษหนึ่งหนึ่งสอง
ถูกต้องนะครับมีพรรคก้าวไกลเท่านั้นเห็นด้วยพรรคเพื่อไทยนี่กักพักคากันเอาไว้
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับและก็ดูเสมือนหนึ่งว่า เอ่อเป็นต่อไม่เกี่ยวข้องอะไรกันมากแต่ว่ายังไม่ถึงขั้น ที่จะตัดอะไรกันขาดเผื่อเหลือเผื่อขาด
อืม
แต่ว่าปล่อยให้สถานการณ์เดินมาถึงเจอกับตัวเอง แล้วทีนี้อยู่ดีๆจะพลิกเห็นไหมมันก็ไม่ง่ายแล้ว
ง่ายๆแล้ว
อืม
เห็นไหมสถานการณ์มันก็จะเพิ่มความยาก นะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามนั้นนะครับก็ไปคิดอ่านกัน
ค่ะ
นะครับว่า คือเวลาเวลาทุกข์ไม่ถึงตัวภัยไม่ถึงตัวก็จะไม่คิด เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็ดูผมว่ามันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ
ค่ะ
จังหวะย่างก้าวเนี่ยนะครับวันเวลาที่มันทอดยาวมาเนี่ยนะครับจากที่ควรจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยความกล้าหาญ นะครับและเป็นผลดีกับประเทศชาติโดยรวม แต่ก็ดำเนินการด้วยความล่าช้าแต่ทีนี้พอภัยมาถึงคนของตัวเองเนี่ยนะครับ จะทำด้วยอย่างรวดเร็วมันก็ยิ่งจะเป็นปัญหาขึ้นมาใหม่
อืม
และองคาพยพที่อยู่ข้างในเนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ ก็ไม่มีใครกล้าที่จะเปลี่ยนจุดยืนอยู่แล้ว
อืม
ในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล มันจึงเป็นเรื่องที่มันจะต้องค้างคากันต่อไปก็ต้องดูติดตามกัน
ค่ะ ค่ะ รอดูนะคะ วันที่ สิบแปด ปักธงไว้อีกรอบหนึ่ง <laughs> แล้วก็ระหว่างทางนี้ คุณเศรษฐาจะถูกเส้นสังเวยหรือเปล่านะคะ
คือคือเขายังไงเขาต้องไปอยู่แล้วไง
ค่ะ
นะครับถ้าไปก่อนสิบแปดก็เป็น
ไปโดยสารหรือยังไง
ก็ ก็ถ้าไปก่อนสิบแปดก็จะเป็นผลดี
อืม ค่ะ
กับอดีตนายกทักษิณ
อ่า
นะครับแต่ว่าวันที่สิบแปดไม่ไป ยังไม่ไป
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าวันที่สิบแปดนายกทักษิณก็จะไม่มา
อ่าอืม
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะผูกกันไปอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มันปลายๆแล้วแหละ
อืม